ภาวะสมองเสื่อม โดยเฉพาะอัลไซเมอร์ เป็นโรคที่รักษาไม่หาย และเมื่อเกิดอาการจริงๆแล้ว ก็อาจจะช้าเกินกาลที่จะบำบัดเยียวยา ดังนั้นการป้องกันจึงเป็นกลยุทธ์สำคัญอย่างหนึ่งในโรคที่เรารักษาไม่ได้
งั้นการป้องกันต้องไปดูเรื่องของปัจจัยเสี่ยงนะครับปัจจัยเสี่ยงบางอย่างมันปรับเปลี่ยนไม่ได้อายุที่เพิ่มขึ้นเพศหญิงเพศชายนี่มันทำอะไรไม่ได้ถูกไหมครับแต่มีปัจจัยจำนวนไม่น้อยทีเดียวที่มันปรับเปลี่ยนได้นะครับปัจจัยต่างๆเหล่านั้นเนี่ยถ้าเราปรับเปลี่ยนตั้งแต่ตอนที่เราเป็นวัยกลางคน ต่อให้เรามีความเสี่ยงหมายถึงว่าเรามีประวัติครอบครัวหรือมียีนที่ว่าต่อไปคุณจะเป็นอัลไซเมอร์นะ แต่มันจะทำให้อาการต่างๆอาจจะเป็นช้าลง คุณอาจจะเสียชีวิตจากโรคอื่นก่อนที่คุณจะเป็นโรคอัลไซเมอร์ นะครับ แล้วก็บางคนก็อาจจะไม่เกิดเลยก็ได้ นะครับมันก็มีการศึกษาวิจัยเหมือนกันที่พบว่า ถ้าใช้สมองฝึกสมองอยู่บ่อยๆนะครับต่อให้ ไปผ่าสมองดูเนี่ยมันมีโปรตีนของอัลไซเมอร์ในหัวบางคนไม่มีอาการนะครับ เพราะฉะนั้นมันแสดงว่าการใช้สมองเป็นประจำการกระตุ้นสมองเป็นประจำเนี่ยเป็นหนทางหนึ่ง รวมถึงการปรับพฤติกรรมที่เป็นความเสี่ยงทั้งหลายนะครับไม่ว่าการกิน การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ การไม่ไปสัมผัสกับสารพิษต่างๆโดยเฉพาะสารเสพติดนะครับเหล้าบุหรี่สารเสพติดนะครับหรือแม้กระทั่งในปัจจุบันเราพบว่ามลพิษในอากาศ มันอาจจะมีความเสี่ยงทำให้เกิดอัลไซเมอร์เพิ่มขึ้น นะครับถ้าเราดูแลตัวเองดีๆเนี่ย เมื่อเราอายุมากขึ้นเราก็จะมีโอกาสเป็นสมองเสื่อมน้อยลง
ขณะเดียวกัน ศูนย์ดูแลภาวะสมองเสื่อม โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย นอกจากจะให้บริการบำบัดรักษาโรคอัลไซเมอร์แล้ว ยังจัดตั้งกลุ่มชมรมขึ้นมา เพื่อให้ประชาชนเข้าใจถึงปัจจัยความเสี่ยงของโรคสมองเสื่อมสำหรับผู้สูงวัย
เราเรียกว่าชมรมสมองใสใจสบาย นะครับเป็นเป็นชมรมที่จัดกิจกรรมทำพอดแคสต์ นะครับให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของของการดูแลสุขภาพเรื่องของดูแลสุขภาพสมองนะครับจัดกิจกรรมให้ผู้สูงอายุที่สมองยังไม่เสื่อมมาเข้าร่วมกิจกรรมที่ onsite ที่นี่นะครับหรือเป็นออนไลน์เพื่อกระตุ้นสมองนะครับ อันนี้ก็คือเป็นชมรมที่จัดตั้งขึ้นมาโดยชมรมนี้เนี่ยมีวัตถุประสงค์ที่จะส่งเสริมป้องกันแล้วก็สร้างการตระหนักรู้ให้คนรู้ว่าสมองเสื่อมไม่ไกลตัวแล้วก็ป้องกันได้นะครับ